อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับกฎหมายอิสลาม หรือกฎหมายชะรีอะห์นั่นแหละครับ กฎหมายอิสลาม หรือเรียกว่ากฎหมายชะรีอะห์เป็นระบบกฎหมายที่มีพื้นฐานจากศาสนาอิสลาม โดยอาศัยหลักการจากคัมภีร์อัลกุรอาน และคำสอนของท่านศาสดามุฮัมมัด หรือคือหะดีษนั่นแหละครับ รวมถึงการตีความโดยนักวิชาการ โดยกฎหมายอิสลามครอบคลุมทุกด้านของชีวิตในเชิงศาสนาและสังคม ที่มาและแหล่งอ้างอิงของกฎหมายอิสลามมีมีที่มาหลักสี่ประการ อัลกุรอาน หะดีษ แล้วก็อิจมะ แล้วก็กิยาสครับ อัลกุรอานก็คือ อัลกุรอานเป็นแหล่งหลักในการกำหนดกฎเกณฑ์และคำสอน หะดีษก็คือบันทึกคำพูด การกระทำและการยอมรับของท่านท่านศาสดามุฮัมมัด อิจมะก็คือความเห็นพ้องของนักวิชาการศาสนา กิยาสก็คือการเปรียบเทียบ การอนุมัติ การจำกัด การจำกัด การเปรียบเทียบและการอนุมานจากกรณีคล้ายกันในอดีต กฎหมายอิสลามแบ่งออกเป็นห้าประเภทหลักก็คือ วาญิบ มุสตะฮับ มุบาห์ แล้วก็มักรูฮ์ แล้วก็ฮารอมครับ วาญิบหมายถึงข้อปฏิบัติที่จำเป็นหรือข้อบังคับที่ต้องทำตามหากไม่ปฏิบัติจะมีบาป แต่หากปฏิบัติจะได้รับผลบุญ มุสตะฮับก็คือหมายถึง ข้อปฏิบัติที่แนะนำหากทำจะได้รับผลบุญ แต่หากไม่ทำก็ไม่เป็นบาป มุบาห์ก็คือหมายถึงสิ่งที่อนุมัติหรือการกระทำที่ไม่มีผลในในทางศาสนา ไม่บาปหากทำและไม่ได้รับผลบุญหากไม่ได้ทำ สี่มักรูฮ์นะครับ ก็คือหมายถึงสิ่งที่ไม่ควรทำหรือการกระทำที่น่ารังเกียจในมุมมองของศาสนา หากหลีกเลี่ยงได้จะได้รับผลบุญ แต่หากทำก็ไม่ไม่เป็นบาป ฮารอมหมายถึงข้อห้ามเด็ดขาด การกระทำที่ผิดหลักศาสนา หากทำจะเป็นบาปนะครับ ก็คือกฎหมายอิสลามจึงครอบคลุมทั้งข้อบังคับ ข้อแนะนำ สิ่งอนุญาต และสิ่งที่ไม่ควรทำ และข้อห้าม โดยทั้งหมดมุ่งเน้นให้ดำให้มุสลิมดำรงชีวิตในแนวทางที่ดีและถูกต้องตามหลักศาสนา อัสสลามุอะลัยกุมครับ